สวัสดีค่ะ วันนี้สาวใต้สะใภ้ฝรั่ง วันนี้พี่ก็มี เมนูแกงส้ม เดี๋ยววันนี้พี่จะแกงส้มให้ดู มาดูกันว่าพี่จะแกงส้มอะไรวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มีเมนูแกงส้ม พี่ใช้ดูวัตถุดิบที่พี่ซื้อมาจะแกงส้ม ก็มีปลาสวายแปดร้อยกรัม แล้วก็มีสับปะรดหัวเล็ก หัวหนึ่ง แล้วก็มีมะนาว มะนาวนี่บ้านพี่ถ้าเกิดว่าแกงปลาไม่มีเกล็ดนี่เขาจะใช้มะนาว แล้วก็มีกระเทียมเนี่ยสี่กลีบ แล้วก็มีพริก พริกแล้วแต่เราชอบเลยอันนี้นะ แล้วก็มีผงขมิ้น ผงขมิ้นนี้ใส่ประมาณช้อนเด็กกินข้าวนะ เดี๋ยวพี่จะเอาเครื่องแกงเนี่ยไปปั่น เครื่องแกงพี่ก็ปั่นเสร็จแล้ว ปั่นก็ใส่กะปิ ช้อนเด็กกินข้าวนั่นแหละ น้ำแกงพี่เดือดพี่ก็ใส่ปลาลงไปเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องคน เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ก็จะใส่สับปะรด แกงพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่พี่ซื้อสับปะรดลูกเขียวมา ทีนี้มันออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง พี่ก็ใส่มะนาวไม่หมดเหลือหน่อยนึงมะนาวน่ะ แกงพี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ